สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMALONE และพบกับผมโอมครับมาฮะทุกคนวันนี้ถึงเวลาแล้วที่ 2 คนนี้จะได้มาต่อยกันเพื่อชิงที่นั่งใน ranking ของมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะฮะผมพูดมาแบบนี้หลายๆ คนรู้แล้วว่าผมจะพูดถึงใครนะฮะแต่หลายๆ คนยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยถึง detail เพิ่มเติมกันนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง ohmalone ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่กด Super Thanks มาให้แล้วก็ Join Membership มาให้แล้วก็กำลังใจของทุกคนเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับโอมนะครับขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะฮะก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมอยากจะพูดถึงคู่นี้มานานแล้วนะครับนั่นก็คือนักรบกับจ้าวเสือใหญ่ที่จะได้ versus กันและต่อยกันในวันที่ 7 มิถุนายนนี้นะครับเป็นเช้าวันเสาร์ 8 โมงเช้าบอกได้เลยว่า One Fight Night คู่นี้น่าดูสุดๆนะครับก็เปิดหัวมาเป็นคู่แรกเลยแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นคู่เอกหรือคู่ประกอบรายการนะครับไม่ว่ากันแต่ยังไงก็ตามคู่นี้ถูกอกถูกใจ FC แฟนมวย ชาวไทยแน่นอนรวมถึงตัวผมด้วยเพราะผมเนี่ยติดตามจ้าวเสือใหญ่มาได้สักพักหนึ่งละชอบในสไตล์การชกของน้องด้วยรูปแบบวิธีการเข้าทำวิธีการต่อยวิธีการหาจังหวะการหาหลักเหลี่ยมในการออกอาวุธเรียกได้ว่าเนียนกริบแล้วก็เป็นมวยไทยยุคสมัยใหม่ที่มีการประยุกต์ทักษะอื่นๆเข้ามาใช้เพิ่มเติมแล้วก็อาวุธแม่ไม้มวยไทยเนี่ยจะหนักจัดเต็มตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเข่าลอย2ชั้น นะฮะลูกกระโดดถีบกระโดดเตะอะไรไม่รู้ของจ้าวเสือใหญ่เนี่ยโอ้มันเท่เหลือเกินนะครับเป็นมวยตัวเล็กแต่ต่อยคนตัวใหญ่ได้ประมาณนั้นชอบนะครับชอบในความเป็นจ้าวเสือใหญ่ส่วนนักรบเนี่ยถามว่าชอบไหมก็ชอบไม่แตกต่างกับจ้าวเสือใหญ่เลยก็เรียกได้ว่าก็ตามน้องมาโดยตลอดนะครับด้วยการชกมวยแบบดุดันกล้าบวกกล้าปะทะแล้วก็เดินสู้บู๊ตลอดแล้วก็ไม่กลัวเจ็บ คือต่อยแบบนี้ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูคนดูถูกอกถูกใจแล้วนักรบเนี่ยชกเมื่อไหร่ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเขาเป็นนักมวยที่สู้เต็มที่สู้แบบ ก็เป็นนักสู้ตัวจริงอะหัวใจแกมาเกินร้อยอยู่ละ ไฟที่ต่อยกับก้องธรณีเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทักษะแพ้ก้องจังหวะแพ้ก้องอาวุธหนักแลกแข้งก็สู้ก้องไม่ได้แต่ก็เดินหน้าสู้อยู่ตลอด คือสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย เนี่ยแหละครับคือหัวใจที่ผมคารวะในตัวนักรบมาก นะฮะแล้วนักรบได้มาอัดกับ จ้าวเสือใหญ่ก็เป็นอะไรที่นั่นแหละครับสองสไตล์ที่แตกต่างกันอีกคนได้ลูกแข็งแรงลูกแข็งแกร่งอีกคนได้ลูกแม่นยำลูกแพรวๆลูกปราดเปรียวลูกรวดเร็ว มาเจอกันการประกบมวยแบบนี้ มันทำให้มวยมันน่าดูสุดๆมิติมวยมันกว้างขึ้นครับแล้วก็เป็นการชิงที่นั่ง ranking ด้วยว่าเฮ้ยถ้าจ้าวเสือใหญ่เอาชนะนักรบได้แน่นอนจ้าวเสือใหญ่มีโอกาสติดใน ranking แล้วก็มีโอกาสที่ถูกพิจารณาไปต่อยชิงแชมป์กับรถถังในอนาคตด้วยนะครับแต่ผมมองว่าคนที่จะถูกรับพิจารณามากที่สุดน่าจะเป็นก้องธรณีครับเพราะว่า FC ทุกคนเนี่ยเชียร์ก้องหมดว่าอยากให้ก้องขึ้นไปชิงกับรถถังนะครับตั้งแต่ก้องยังไม่ได้รับสัญญา ONE ใหญ่เลยนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆว่าอนาคตของแชมป์รุ่นฟลายเวทเนี่ยไม่ได้ไปตกอยู่ที่ใครจะเป็นคนใหม่ไหมหรือจะไปอยู่ที่คนเดิมรถถังซึ่งผมมองว่าเกิน 70% มีโอกาสอยู่ที่รถถังสูงอยู่นะครับแต่ไม่ว่าจะไงก็ตามมันก็ยังน่าดูอยู่ดีในมวยไทยฟลายเวทนะครับซึ่งทีนี้แหละเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเพราะว่าทั้ง ranking เนี่ยฝรั่งเหลืออยู่คนเดียวนะครับนั่นก็คือเอสตูปินานนะครับแพนด้าคิกก็เหลือเป็นโจทย์ให้หลายๆคนอยากปะทะด้วยผมมองว่าเอสตูปินานเนี่ยในอนาคตจะมีบทบาทมากขึ้นในระบบ ranking 1-5 แน่นอนนะครับก็อาจจะได้เจอกับซุปเปอร์เล็กแล้วก็รวมถึงอาจจะได้เจอกับตัวของจ้าวเสือใหญ่หรือก้องธรณีแน่นอนนะครับยังไงต้องได้เจอกันผมมองว่าไอ้คู่พวกเนี้ยสลับไขว้กันไปกันมาต่อยกันไปต่อยกันมาเนี่ยก็สนุกทุกคู่แล้วก็น่าดูทุกคู่ประกบกับใครก็ได้จ้าวเสือใหญ่เจอเอสตูปินานก็น่าสนใจเอสตูปินานเจอกับนักรบก็น่าสนใจก้องธรณีมาอัดกับซุปเปอร์เล็กอีกรอบก็น่าสนใจก้องธรณีกับรถถังก็น่าสนใจหรือรถถังกับจ้าวเสือใหญ่ก็น่าดูเหมือนกันนะแม้ว่าบางคู่พูดไปเนี่ยอาจจะรู้ผลแล้วแต่ผมก็มองว่าก็ยังน่าดูอยู่ดีครับก็เลยเป็นอะไรที่ผมมองว่าเฮ้ย มวยไทยรุ่น135ปอนด์นะครับฟลายเวท ในพิกัดแบบนี้แล้วนักมวยประเภทประมาณนี้ณปัจจุบันผมมองว่าเป็นอะไรที่สนุกตื่นเต้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับณปัจจุบันดูดีมาพอๆกับ แบนตัมเวท145ปอนด์ละก็ถือว่าเป็นอะไรที่เดือดน่าดูเลยและ ทุกคู่คือน่าสนใจมีมิติหมดนะครับสำหรับนักมวยทุกคนเลยนะซึ่งรอบนี้แหละก็ จริงๆแล้ว ใครชนะก็ได้นะสำหรับนักรบกับจ้าวเสือใหญ่ผมยินดีกับทั้งคู่เลยแต่ถ้าถามว่าดูมวยให้มันสนุกดูมวยให้มันมันทุกคนมันต้องเลือกมาหนึ่งคน ซึ่งช้อยถ้าให้เลือกหนึ่งคนผมขออนุญาตเลือกจ้าวเสือใหญ่ผมขอเชียร์มวยยุคสมัยใหม่เลือดใหม่แล้วก็เพิ่งเข้ามาสู่วันใหญ่ นะครับก็ขออนุญาตเชียร์จ้าวเสือใหญ่แล้วกันแต่ถามว่ารักใครก็รักทั้งคู่นั่นแหละครับยังไงก็ได้แต่ดูมวยให้มันอ่ะนะมันต้องเลือกคนใดคนหนึ่งมานะทุกคนคุณจะดูมวยสนุกเพราะว่าคุณจะได้ลุ้นในคนคนนั้นไงแต่ถ้าคุณแบบใครก็ได้มันก็จะดูแบบปล่อยๆดูมวยแบบอะดรีนาลีนมันไม่ค่อยหลั่งมันไม่ค่อยตื่นเต้นนะครับลองเพราะงั้นลองเลือกดูหนึ่งคนที่คุณรักที่คุณชอบแล้วลองเวทกันดูเหมือนรถถังกับซุปเปอร์เล็กอะผมมั่นใจว่าตอนที่เขาต่อยกันอะทุกคนก็คงคิดแบบใครก็ได้ก็ชอบหมดนะฮะแต่ก็ถ้าให้ลองเลือกข้างดูสักข้างหนึ่งเอาซุปเปอร์เล็กก็ได้หรือรถถังก็ได้สักคนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ลองดูมวยโอ้โหมันก็จะเป็นอะไรที่ ระเบิดและแบบมันทะลุขีดสุดมากเพราะว่าเราเชียร์อีกฝั่งหนึ่งให้อยากจะชนะนะครับก็ประมาณนั้นเหมือนคุณดูฟุตบอลน่ะคุณดูแมนยูกับลิเวอร์พูลใช่ไหมคุณก็ต้องเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะดูสนุกก็คล้ายๆกันครับมวยก็เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองเลือกฝั่งมาดูแล้วเชียร์ใครครับคอมเมนต์บอกอมหน่อยแล้วตามมาด้วยเหตุผลว่า ชอบนักรบเพราะอะไรหรือเชียร์จ้าวเสือใหญ่เพราะอะไรและทำไมถึงเชียร์คนคนนั้นก็ลองคอมเมนต์มาได้ขอบคุณทุกคนมากครับที่ฟังมาจนจบแล้วก็รักหรือชอบใครคอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากให้ทุกคนแบบ keep ความรู้สึกนักมวยอย่าไปต่อว่านักมวยให้กำลังใจแล้วก็เชียร์นักมวยแบบสร้างสรรค์ดีกว่าครับเราเป็นคนไทยอ่ะเราก็ต้องรักนักมวยไทยไว้ก่อนนะครับนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ